กันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม ที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปเล่นกันเลย Let's go นะครับว่า ปึบนี่ได้แล้วหนึ่งกล่อง อืม เออ นี่ไง อ้าวปลดล็อกไปหนึ่งละ เอาใต้นี้มีนี่วะ ออกดิออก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 ยัง แม่ ดีดอีกแยะ เป็นที่อะไรก็ไม่รู้นะครับดีตลอด ดีทุกเวลาดีทุกวันที่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เกมนี้กูเป็นเกมแนวหาของแหกแดกคุกอ๋อไม่ใช่ หาของแหกออกจากคุกนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็หาโหลดกันได้ที่ Play Store เลย นะถ้าใครอยากได้ก็ เม้นไว้หรือถ้าใครรู้ชื่อแล้ว ต้องเม้นส้นตีนอะไรไว้นะครับ ออกมาแล้วนี่หว่า อ้าวไอ้ส้นตีนเอ้ย ให้กลัวมาทำควยแล้วเนี่ย ไปหน้าใหม่ไหม เออหน้าใหม่สักที ต้องเลื่อนเอาเองนี่แหม่ เฮ้ย ฐานเก็บหมดแหละ กูไม่มีอ่ะ ใต้หมอนมีของ ใต้เตียงมีเหี้ยอะไรไหม อ้าว ได้มาเฉย อะไรก็ไม่รู้คลิกไปมั่วๆครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้เอาเอง ได้ฐานอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ ดูตรงบันได หาดูให้ทั่วให้ทั่วให้ทั่ว นะครับ ไปใหม่สิ เฮ้ย สัตว์เอ้ย แหลกนะครับ แม่กูก็ค่อนข้างอยากได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปข้างล่างนี้ เข้าไปในรูนี้ เอามานี่ เอามาดิ เอาไงวะ มาตรงกระจกก็ไม่ได้อีก ได้อะไรมาวะ อ้อ เปิดน้ำแล้ว เปิดน้ำแล้ว มันก็ขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาเราก็เอามาอัดรู อ้าว ไม่ใช่ เอามาใส่ตรงไหนวะ นี่ไง อัดรูตรงนี้ไว้ แล้วเราก็เปิดน้ำนะครับ แล้วก็ไม่มีเหี้ยอะไรมาเลยนะครับ ค่อยไปแก้ปริศนา มาทางนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ ชั้นหนังสือ ได้ของมาแล้ว คลิกไปที่ชั้นหนังสือ ไปที่ใต้โต๊ะ ได้เหล็กดูด แม่ ไปไป ไปดิ ไปไปไป จะไปไม่ไปเนี่ย โอ้ย เป็นที่อะไรวะ นะครับ ก็สมุด โอ้โห กูไม่รู้รหัสครับ เหล็กดูด ใส่นี่เหรอ นี่ นี่เอามาใส่นี่ นี่ นี่เอามาทำไมเนี่ย เอามาหาส้นตีนที่อะไรเนี่ย ดูอะไร ดูกู เอเหรอ เอที่อะไรไม่รู้501เหี้ยมั้ง ช่างมันไปก่อนนะครับ กล่องนี้ก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดี เท่าที่จำได้นะจะมีอะไรดีๆอยู่แถวนี้นะ แต่ใต้นี้ก็ ไปหน้านู้นดีกว่า ไป หน้านี้ก็จะน่าจะมีอะไรดีๆอยู่เนอะ ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วย นี่ไง นี่ผสมกับเนี่ย เนี่ย ไม่ได้ นี่กูทิ้งมันก็ยังไม่ได้อีก ไม่เห็นเกิดเหี้ยอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว ไปอีกหน้านึง นั่นแหละ คลิกตรงลูกใกล้ๆ คลิก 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 ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ คลิกไปที่วาล์ว คลิกไปตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย มันค่อนข้างจะหายากนะครับ 5 0 3 3ไอ้เหี้ยเอ้ย กูลืมไปแล้วว่าของอยู่ไหนมั่ง โอ้ มอน ไอ เห็นหมอนไหมครับ นั่นแหละผมว่ามันน่าจะปาดทิ้งได้ มันก็ปาดไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวผมจะโหลดภาค 2 มาเล่นด้วย เอาภาคนี้ไว้ก่อน ถ้าใครรู้มันหาเหี้ยอะไรยังไงก็บอกผมด้วยนะครับ 8 นาทีแล้วยังไม่ไปไหนมาไหนเลย งั้นผมก็ไปขอโหลดภาค 2 มาเล่นดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันด้วยครับ